ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้เดินทางมาอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะเข้ามาร่วมงาน กีฬาศูนย์พัฒนาเด็กของอบต.ทับทัน วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี เราก็จะเข้าไปถ่ายทำด้านใน แล้วก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีได้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าภายในอบต.ทับทันครับเพื่อเข้าไปสู่การแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ เดี๋ยวตามเราไปครับผมสวัสดีครับ
ไทยนายธนจักรธนันคุณทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับทัน ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะครูนักกีฬาขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลทับทัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ เด็กเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทรัพยากรชาติในการพัฒนาชาติในอนาคต การพัฒนาเด็กได้รับความพร้อมด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา จึงนับเป็นภารกิจที่หน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องตระหนักและให้ความสนใจ เพื่อให้การพัฒนาเด็กเล็กไปเป็นไปอย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน สมกับวัยของเด็ก การจัดการแข่งขันกีฬาและออกกำลังกายเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลทับทันได้เล่นกีฬาออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์ แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี วัตถุประสงค์ ข้อ 1 เพื่อให้เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เล่นกีฬาออกกำลังกายและเสริมสร้างพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ข้อ 2 เพื่อให้เด็กได้มีกิจกรรมร่วมกันเป็นการส่งเสริมสร้างความรักความสามัคคีเกิดขึ้นระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ข้อ 3 เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้นอกสถานที่ ข้อ 4 เพื่อให้เด็กที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬารู้แพ้รู้ชนะและการให้อภัย เป้าหมาย เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทับทันจำนวน 6 ศูนย์โดยกีฬามีดำเนินการแข่งขันดังนี้ ข้อ 1 การแข่งขัน เตะลูกบอลเข้าประตูทีมผสมไม่จำกัดอายุ ข้อ 3 วิ่งทางตรง 300 เมตร อายุ 2-5 ปีชาย ข้อ 4 วิ่งทางตรง 30 เมตร อายุ 2-5 ปีหญิง ข้อ 5 วิ่งทางตรง 50 เมตร อายุ 3-5 ปีชาย ข้อ 6 วิ่งทางตรง 50 เมตร อายุ 3-5 ปีหญิง ข้อ7นะครับวิ่งผลัด4คูณ100คูณ30 เมตรอายุ 4-5 ปีชาย 8นะครับวิ่งผลัด4คูณ30 เมตรอายุ 4-5 ปีหญิง ผลที่คาดว่าจะได้รับ เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เล่นกีฬาออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดี 2 เพื่อให้เด็กร่วมกิจกรรมเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ข้อ 3 เด็กได้เรียนรู้นอกสถานที่ ข้อ 4 เด็กที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬารู้จักแพ้รู้จักอภัยรู้จักแพ้ รู้อภัยนะครับให้กันและกันบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและกล่าวเปิดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลทับทัน ประจำปีงบประมาณ 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลทับทันณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับทัน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทับทัน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานจ้าง สมาชิกสภาประธานสภารองประธานสภา กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ปกครองผู้นำชุมชนคณะครู และนักกีฬา น้องๆหนูๆคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ วันนี้นะครับ เป็นการเปิดโครงการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลทับทันประจำปี 2567 ก็ต้องขอขอบคุณ คณะผู้จัดโครงการทุกๆท่าน ทุกๆภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการนี้ขึ้นมา นับว่า เป็นการปลูกฝังความรู้รักสามัคคีของเด็ก ตั้งแต่เล็กๆเพื่อ นอกจากจะเป็นการออกกำลังกาย ก็ยังให้รู้รักสามัคคีในหมู่คณะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทับทันประจำปีงบประมาณ 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลทับทันณบัดนี้ขอบคุณครับ
3 ครั้งนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับทันนะครับเป็นอันเสร็จพิธีต่อไปจะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะครับของนักกีฬาและก็คุณครูผู้นำ
เจ้าหน้าที่ยกคนนี้ยกสแตนออกกับของออกหน่อย
อาของสุรินทร์ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเทพวัน
ประวัตินักกีฬา นางสาวมฤดีพรหมชาติ เกิดวันที่ 10 มีนา 2526 บิดานายมนตรีพรหมชาติ มารดานางหวันพรหมชาตินะคะ ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 212 หมู่ 7 บ้านเลิศอรุณ ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2542 มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ พ.ศ. 2545 มัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสังขะ พ.ศ. 2547 อนุปริญญาสุขศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ พ.ศ. 2552 ครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการทำงาน พ.ศ. 2546 ผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวรา และปัจจุบันเป็นครูคศ2ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเทพวัน และประวัติด้านการกีฬานะคะ ได้รับรางวัลรองชนะอันดับที่ 1 ประเภทกีฬาวอลเลย์บอล การแข่งขันกีฬา
ประจำศูนย์นะครับ
ขอเชิญตัวแทนของนักกีฬานะคะ พร้อมธงประจำสีนะคะ ขอเชิญนักกีฬาอาวุโสค่ะ
ประวัตินักกีฬาอาวุโสนะครับนางเย็นบุญวงกนกเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2507 บิดาชื่อนายจิวงกนกมารดานางเนยวงกนกมีพี่น้องร่วมกัน 6 คนเป็นบุตรคนที่ 5 นะครับปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 212 หมู่ที่ 7 บ้านเลิศอรุณตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ประวัติการศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตรางวัลด้านการกีฬาได้รางวัลชนะเลิศการวิ่ง100 เมตรกีฬาโรงเรียนปราสาทวิทยาคารปี 2522
ฮัลโหล
นักกีฬาทุกท่านค่ะโปรดว่าตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกล่าวคำปฏิญาณตนณที่นี้ว่าข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่นจะเล่นกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างเต็มความสามารถมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี นำไปสู่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเพื่อเป็นการแข่งขันกีฬา มุ่งสู่ความเป็นเลิศต่อไปค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโสและก็ตัวแทนนักกีฬาด้วยครับ ขอให้เด็กเด็กเตรียม โอ้อยากรับรางวัลแล้วครับตรงนี้ ต่อไปเป็นการ แสดงพิธีการเปิดการแข่งขันของ เป็นการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กทั้ง 6 ศูนย์นะครับ น้องๆแต่งตัวมาตั้งแต่เช้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้
ขอเชิญเลยนะคะ
ผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองระวังด้วยนะครับอย่าลืม คนละใบสองใบแบงค์เขียวแบงค์ แดงแบงค์ ทุกแบงค์รับได้หมดนะครับ
ยกเว้นแมงกาโมนะ
เราเป็นแบงค์กาโม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่าลืมนะครับผู้ใหญ่ใจดี แลกเงินมาหรือยังเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะของเพก็น่าจะได้
อ๋อ ช่วงนี้ถือว่าเป็นการ วอร์มครับ เตรียมความพร้อมสำหรับวันเด็ก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
บ่แม่นขอทำบ่ต้องการใส่ใจเก็บเอาคืนไปกันให้มาพอกันตาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำทางคันบ่เคย เลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยาก เอาใจแน่แม่ เลือกสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันอ่องต้องให้เป็นแม่ของบักคำน้อยอยู่ตรงคนไปแล้วคนคอยสุดท้ายจะบอก กับรอยยิ้ม ไม่ไปไหนก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่นะที่ตั้งใจต้องอยู่ไปเพื่ออะไรแต่ต้องการความรักนั้นไม่ใช่แค่เสียใจ อยู่ต่อคงช้าตายหาใหม่ดีกว่า โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากศูนย์พัฒนาเด็กทั้ง 6 ศูนย์ด้วยครับ
ขอเชิญนักแสดงเข้าร่มได้เลยค่ะ
เชิญน้องๆครับ
โอ้สนุกสนานครับสนุกสนานเด็กๆน่ารักครับ
น้องๆพักสัก 1 นาทีนะครับกินน้ำกินท่าก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการมอบรางวัล นะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านลำหาดค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันค่ะ และรางวัลชนะเลิศทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวรารามค่ะ วิ่งตรง30 เมตรชายค่ะ วิ่งตรง30 เมตรอายุ 2-5 ปีเพศชายนะคะ อันดับหนึ่ง อันดับ2นะคะ ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านลำหาดค่ะ รองชนะเลิศอันดับ1นะคะ ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทัน
โอ้ยมีของแถมครับ
และชนะเลิศนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวรารามค่ะ
โอ้เหรียญทอง ยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหวาน มองด้วยมองด้วยมองตรง เอาให้ตังค์อีกเนาะ โอ้ดูหน้าตาที่นักวิ่งจริง
ประธานยืนด้านข้างนะครับอยากด้าน ยืนด้านข้างก็ได้ประธานจะได้ถ่ายรูปเห็นนะ หันหน้ามาทางนี้หันหน้าไปทางโน้นเห็น
โอเคโอเค
อันดับ2นะคะ ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านลำหาดค่ะ รองชนะเลิศอันดับ1ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดร่มเย็นปุญญารามค่ะ
เทบอีกเทบอีกเทบอีกบังเด็ก
ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเทพวัน และรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวรารามค่ะ
ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่น้อยพัฒสิงห์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4บ้านสว่างนะครับ
ให้หนูถือธงให้หนูถือธง ไม่ให้หนูถือธงเดี๋ยวหนูก็ร้องไห้ ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไหนดีคะ วิ่งผลัด4 คูณ 30 เมตรนะคะ ได้แก่วัดโพวิเวกธรรมโสพลค่ะ
ลำดับรองชนะเลิศอันดับ2วัดเลิศอรุณวรารามรองชนะเลิศอันดับ1วัดร่มเย็นปุญญารามและชนะเลิศวัด ภูวิเวกธรรมโสพล ที่3ครับวัดเลิศอรุณครับ
เนี่ยกูอัดถ่ายรูปเจอเลขาน่ะ ฟังว่ายอม
ที่3
ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพวิเวกธรรมโสพล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวราราม และรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันค่ะ เอากรอกน้ำบ่
ขออภัยครับ กีฬา
บริหารส่วนตำบลทับทันนะคะมอบรางวัลค่ะ
ขึ้นไงได้5 คน ไม่ให้ขึ้นตัวแทนคนนึงน้องนั้นอยู่ข้างหลังไป โอ้จะขึ้นมาทั้งหมดอ่ะโน่นเห็นไหม
ครบของเรา10ครบ
ครับในการประกาศผลการแข่งขันกีฬาสุดท้ายเป็นการแข่งขันกีฬาเตะฟุตบอลเข้าประตูทีมผสม นะครับขอเรียนเชิญท่าน
พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพวิเวกธรรมโสธร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเลิศอรุณวราราม และรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันค่ะ
คนเจ้าดาวบ้านช่วย ช่วยหน่อย ช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูหน่อย
ยกถ้วยยกถ้วย
จัดนะ
ไม่พอรวมกันแล้วมันใหญ่ว่ะ เลี้ยงอุดมสมบูรณ์ นางคนเดียวก็ได้กินเยอะ
กันเอา ถือคนละข้างเอา
เดี๋ยวเอ็ดหลายคนยังใหญ่กว่านี้ เอาที่หนึ่ง ดูตอนไม่ไปไหนไปยืน
เอาทีหนึ่ง
ยืนแล้วค่ะ
อันนี้รับด้วยเอาขอบคุณครับ เอา รับซองด้วย เอา
ชูถ้วยชูถ้วยนะลูกชูถ้วยสูง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คณะผู้จัดโครงการ กีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำปี 2567 ในวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณคณะผู้ดำเนินการขอบคุณท่านประธานสภาขอบคุณรองประธานสภาขอบคุณรองนายก แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็น้องๆหนูๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำปี 2567 ก็ดำเนินการ มาอย่าง เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมในนามผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลทับทัน ขอปิด โครงการการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ